นี่นะ
มา
มาสมัครมันจะลืมพาแม่ไปกินยาด้วยลูก
<laughs> พาแม่มาออดิชั่นวะ
นะลูกเนาะไปลูกไปล้างนาลูกเดี๋ยวลูกเมื่อย
ตกใจแล้วล่ะพี่เนี่ยพูดอะไรเพื่อน
เป็นไปกันเบิดยังวะ
มีออฟ
<laughs> เพิ่งใช่มีหัวกักเลย
ก็มาแต่งน้ำเขาเนี่ย
โอ้ย
มากับใครนี่มากับใคร
ยังไม่ถึงกันหรอ
มาคนเดียวมาคนเดียว
แสดงว่านี่ยังไม่ถึง
คนละสาย
ยังไม่ถึง
คนละสาย
ไปอ่อนยังมาถึงแต่งหนาแต่บ่าย 3จ้า
ปวดหัวไปเราปวดหัว
โอ้ย
บ้านบางสโล
จ้า
เออ
พอหัวเนี่ยอย่างเนี้ยไปตลาด หลุดโซ่
โอ้ยว่าแบบ
ไม่ห่างจากรัสซี่
โอ้ยมันจะ ของโอ้ยเลย
ว่ามันห่อน
แ
แรงนี่เหนียวแล้วลูกก็
มาแรกกันพอเราปีนี้
นะโอ้ยเบิ่ง
โอ้ยอันนี้ก็ได้
แทบช็อก นะครับ เออใส่หนังแล้วแล้วครับนัด มือพมFC
พอพอแล้วพอ
เพื่อ มันมานะจ๊ะ
มันมันจ้ามันมัน
สมชื่อมักสลับเป่งๆนี่เราภาษาที่พออี
เออ ปิ้งแล้วปิ้งแล้ว
ปิ้ง
สโลปิ้งปิ้งแล้ว
อีกจักหน่อยได้ปิ้ง มังสโลปิ้งปิ้งอีกจักหน่อยได้ปิ้ง
ได้ปิ้งแล้วมักสโลอ่ะ
อ่ะ อันนี้ก็ อุ้มอิ่มนะครับอุ้มอิ่ม โอ้ย แต่ละนางเนาะโมนมาแต่ละโอ้ย แต่ละนางแต่ละนาง เออ เหลือแต่แม่ฮักแล้ว แม่บีว่าเหลือแต่แม่ฮักแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้กินซ่าลังสิตนะครับ ใครว่างๆ โอมโอมเอ็มแต่งแบบนี้นะ จะออกรายการพรุ่งนี้เนี่ย
เออ
อุ้ย ของหนูนะ
นี่แหละครับ
เดี๋ยวก็ไปเห็น
เอ้า พอลุงสไลซิ่งเอามาเสยเอ้าเพิ่งเห็น เจ้าไปอยู่ทางไหนว่ากันห้องจนข้อสิแตกแล้ว <laughs>
เอ็น จะมาถ่ายเข้ามาเร็ว
เออ <laughs> แทบช็อก เนี่ย ไอ้ยาเอ้ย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 
เอาหัวใจเลยเด้
เออนะอุกเอาหัวใจ
เดี๋ยวใครจะว่าบ่ได้ตั้งใจนะแต่ว่ามีวิกมา
ๆโชคไม่มาเนาะ
แมวมากแมวมาก ติ๊กตาแข็งก็ลูกอีก
โชคไม่มาเนาะ
เป็นยัง10 กิโลเมตรเห็นตาแข็ง
แต่พรุ่งนี้นะ
มากลับบ้านแล้วว่าถอดวิกเฮ็ดจังไดบัดนี้
นี่แหละ นั่นไง
ช่างแต่งหน้า
อ๋ออ๋อ ใช่ไหมหรือผมจำผิด
ฟัง
<laughs> ฮะกรีดตั้งแต่เทคแรกจนฮอดเทคสามเลย
เก็บอาการหน่อยเก็บอาการหน่อย
<laughs> เออ
กี่ตึงเจียงเบิดอ่ะ
เอ้ยยะ อุ้ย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 อะไรอะไรนะ แทบช็อกแทบช็อก
นี่เขาบอสาร
หน่อยนึงก็เอาเข้ากันเลย เอาก็อยู่มุมไก่เอา อยู่ทางไก่เอา จำได้ว่าตัดผมเลยดิ
เดี๋ยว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 เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
ไป
เปลี่ยนชุดแล้วเด้อ
จ้า
ไปเปลี่ยนชุดกัน
ไทยครับ
ไป ไปไปเปลี่ยนชุดบานนี้
บอกว่าให้ล้าง
<laughs>
บ่ได้นอนแต่เมื่อวาน
มังสโลมีมา โอ้
เข้าไปคนด้วย
เมื่อยหลายเมื่อยหลาย
เจ๊โอ้โหฉันบอกแล้วอย่าให้ฉันได้แต่ง
จังหวัดอะไร
อันนี้มิสแกรนด์
จ้า ฉันบอกแล้วอย่าให้ฉันได้แต่ง
ไหนมุนมุนมุน หมุนหมุนหมุน
หมุนหมุน
<laughs>
จ้าจ้า นั่นแหละใครๆก็ช่วงนี้คิวเยอะจ้ะ ใช่อันนี้ก็มีโอกาสมา
ผู้ได้แต่ง
อันนี้
อ๋อช่างคอสตูม
อันนี้บินมาจากไหน
สิงคโปร์ค่ะ
สิงคโปร์
เจ้าใส่ก็มาบินมาจากใส่ มันขาโดดบอกให้ยังไง
ไม่มาจากสิงคโปร์สิงคโปร์
ตอนแรกก็เขียนงามอยู่ด้วย
ว้า
เออเต้นไปเต้นมามันไหลใจกัน มันเปลี่ยนแนวนี้
อันนี้ใช้เวลาแต่งงาน
อ๋อต้องถาม costume อะ costume ไปไหนไม่รู้แล้วผู้ติดตามเราไปไหน
อย่าลืมนะ
ผู้ติดตาม
ต้องรวบรวมความกล้านะ
พ่อแม่คนแต่งหน้าคือสั่งแต่งหน้าของน้องหญิงเนี่ย
นะผู้ติดตามมานี่ลูกมาผู้ติดตามมาเร็วนี่ผู้ติดตาม อันนี้ลูกสาวจ้าฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะจ๊ะติดตามบัดดีบัดดีต้องลูก
เห็นสอบ
ดู
เห็นสอบอยู่นี่
นี่ดูกรอบตานี่
รู้สึกยังไง
เขาเขียนเองนะ
แม่สองคนสวยไหม
เอาตอบความจริงเร็วๆ
ตามความจริงเลย
เอาดังเลยเนี่ยเอา
สวยไหม
โอเคลูก
มันโดนบังคับ
มันเป็นใบบ่เป็นใบที่ไหน
ไม่ได้เป็น
น้องพูดได้
เขิน เดี๋ยวหนูใช้คำว่า
จ้า ชื่อเข้าเรียน ชื่อทิศ
ชื่ออะไรวะ
ทิศ
ชื่อเรียน
ชื่อทิศ
เรียน ชื่อของเรียน
ชื่อของเรียนเอิญ จ้าจ้า
เอิญจ้า
จ้าใหม่สิจ้าจ้าแล้ว
เอาลองที่ลูก
ไม่เป็นไร
วันนี้ไม่ได้เราวันนี้ไม่ได้
หาแกงเขา
เดี๋ยวจะฝาก
ครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับพี่น้อง
ดังมือไหนวะ
สวัสดีครับ
ดังเนี่ย
ยิ้ม